เกาะติดความเคลื่อนไหววันที่ 23 มกราคม 2558 วันแห่งประวัติศาสตร์ การลงมติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กรณีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายโครงการจำนำข้าว รวมถึงนายนิคมไวยรัชพานิช อดีตประธานวุฒิสภา และนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ อดีตประธานรัฐสภา กรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2550 ประเด็นแก้ไขที่มาของสมาชิกวุฒิสภาโดยมิชอบ โดยที่รัฐสภาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีกองกำลังตำรวจ 3 กองร้อย และกองกำลังทหาร 3 กองร้อย คอยดูแลรักษาความสงบ มีการกระจายกำลังตาม 3 จุดใหญ่ หน้าอาคารรัฐสภา บริเวณพระบรมรูปทรงม้า และบริเวณถนนราชวิถี เวลา 10:15 น.เริ่มประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เวลา 10:20 น.ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติชี้แจงวิธีการลงมติ เวลา 10:38 น.ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อหารือเรื่องคำจำกัดความบัตรเสียและการงดออกเสียง เวลา 10:49 น.ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติตรวจนับจำนวนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เข้าประชุมเวลา 10:53 น.ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติจับฉลากเลือกคณะกรรมการนับคะแนน เวลา 11 น.เริ่มลงมติถอดถอนเวลา 11:45 น.เริ่มนับคะแนน เวลา 12:15 น.ผลมติอย่างไม่เป็นทางการออกให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีถูกถอดถอนจากตำแหน่ง เวลา 12:40 น.ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติสรุปผลการลงมติถอดถอนอย่างเป็นทางการให้ถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียง 190 เสียงต่อ 18 เสียง ส่วนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาได้รับมติไม่ถอดถอนโดยรับคะแนนเสียง 120 เสียงต่อ 95 เสียง เช่นเดียวกับนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาได้รับมติไม่ถอดถอนด้วยคะแนน 115 เสียงต่อ 100 เสียง คงต้องคอยติดตามว่าหลังจากนี้สถานการณ์การเมืองไทยจะเป็นอย่างไร จะยังคงสงบสุขภายใต้กฎอัยการศึกอย่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้กล่าวไว้หรือไม่ หรือถึงเวลานับถอยหลังเข้าสู่ระเบิดเวลาแห่งความขัดแย้งอีกครั้ง